สามอัน ฮะ สามอัน ไอ้นั่นถึงน้ำ ไอ้ตัวนั้นมันมีอันใหม่อยู่นะ
ครับ กำลังนะครับจะประกอบลิงก์ข้างในนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ช่างแม็กกำลังขีดทำกรอบ ดอกนะครับเอากรอบดอกมาตีนะครับเป็นดอก8นิ้วนะครับดอกซับ8นิ้วนะครับตู้ใบนี้นะครับเป็น Bluetooth นะครับดอกเดียวนะครับ ดอกซับดอกเดียวแล้วก็มี กลางแหลม6นิ้ว2ข้างนะครับแล้วก็แหลมนะครับ แล้วก็ปีแล้วก็ power นะครับ
สาม
วางข้างวัดให้เสมอนะครับ จะเอาตรงไหนก็เอาตรงเป็น กึ่งกลางนะครับ จะทำเป็นกรอบดอกนะครับวางเพื่อวางกรอบดอกข้างในนี้นะครับ นี่คือวัดออกแล้วนะครับขนาดตีขนาดไปแล้วนะครับ ฝั่งนี้ซ้ายขวาก็จะเป็นดอก6นิ้วครับเนี่ยแป้น6นิ้วก็มีนะครับ นี่คือตีเส้นนะครับเพื่อที่จะทำเป็นกรอบดอก โอเค
ก่อนเดี๋ยวว่าตัวนี้ อยากข้างในก่อนเลยวะ น้ำปล่อยไปเรื่อยๆเขานั่นเลย
นี่ครับ
ที่เขาที่
ทำแล้ว โป๊ไปเลยนะครับก็คือยานะครับ ติดกาวทากาวยิงแล้วก็ต้อง
อยากข้างในก่อนนะ
ยานะครับ ผสมกาวลาเท็กซ์นะครับ กับที่ MDF นะครับยานะครับยาล่องตามแนวนะครับ นี่ครับวิธีทำกรอบดอกนะครับเอากรอบ มาวงนะครับเส้นนอกเส้นในนะครับเราตัดในก่อนนะครับแล้วก็ตัดนอกนะครับทำเป็นกรอบนะครับ เพื่อที่จะใส่ดอกนะครับ
ลองดิ่งก่อน ท่านลองดิ่งกัน
เดี๋ยวให้เขาโป๊ก่อนนะครับ
ลองดิ่งเรื่องการใช้เรา
ตีสองเส้นนะครับแต่ตัดกรอบในนะครับ
ติดแล้วฮะ
นี่ครับ วัดให้พอดีนะครับ วัดให้กึ่งกลางนะครับ
เราไม่ติดกาว
แล้วก็เจาะขอบในนะครับ
ติดกาว
นี่ครับ เราจะวางแบบไหนค่อยวางนะครับทีนี้แต่ต้องยาก่อนนะครับ
ยาก่อน
ยาภายในก่อนนะครับไม่ให้ตู้มันมี รอยลมรั่วได้นะครับไม่ให้ลมรั่วได้นะครับ นี่ก็คือ ตีขีดลูกศรไว้นะครับบนล่างนะครับเพื่อเวลาเอาเข้าแล้วมันจะเรียกเข้าง่ายนะครับเอาเข้าให้มันถูกทางนะครับ ถ้าเกิดไม่ตีเส้นไว้เนี่ยเอาเข้าหัวล่างมันสลับกันมันก็เข้ายากนะครับ นี่ครับ
เลยที่ข้างนอก
นี่ครับ ก็คือหลังจากยิงแล้วนะครับเราก็นำ โป๊นะครับก็คือเอาMDF นะขี้ MDF ผสมกับกาวลาเท็กซ์ผสมกันดีๆนะครับแล้วก็มายาข้างในนะครับนี่ครับ เพื่อกันไม่ให้มีรอยรั่วนะครับ นี่ครับ ช่างดิ่งกำลัง ดำเนินการอยู่
ยิงดอกแล้วนะ
ช่างดิ่งกำลังดำเนินการ
จริงๆเนี่ย
นี่ครับ กำลังดำเนินการอยู่
ตอนนี้เลย
ณตอนนี้นี่ครับ จะเปิดไฟก่อนนะครับมองไม่เห็น นี่ครับ ก็คือยานะครับยาให้มันเต็มนะครับหลังจากนั้นเราค่อยมาประกอบวางดอกนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ครับกำลังจะวางดอกนะครับว่าจะวางแบบไหนนะครับ จะเอาดอกคว่ำหน้าจะเอาตูดออกหรือแบบไหนเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าจะทำแบบไหนนะครับ แล้วก็มีวางพงวางพอร์ตนะครับ นี่ครับ กับทีมงานแอบดังนะครับ ตู้ซับ Bluetooth
เสร็จแล้วไปนี่ไงเสร็จแล้ว
กำลังวางดอก ตีเส้นนะครับ ตีเส้นเพื่อว่าจะ ขันยึดนะครับยิงยึดนะครับ เราจะเอาเอียงมุมเท่าไหร่นะครับได้หมดนะครับ การวางดอกนะครับจะวางเอียงวางเพ่ยังไงได้หมด ทุกอย่างนะครับ ช่างแม็กกำลังวางจุดอยู่นะครับ นี่ครับ
โอ้ย